เช้านี้อากาศดี อารมณ์ดี <laughs> ทำไมการมีชีวิตที่เรียบง่าย จึงทำให้เรารวยขึ้น มันไม่ใช่แค่การกินน้อยลงค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เพื่อนที่มาเจอคลิปนี้ แล้วก็ลูกหลานของเราจะรวยขึ้นจริงๆ เพราะที่แอปเปิลบอกในคลิปก่อนๆว่าพลังงานโลกเปลี่ยน พลังงานคืออะไร พลังงานก็คือความรู้นะทุกคน ความรู้ปัจจุบันนี้ พลังงานก็คือโลกออนไลน์ ความรู้อยู่ในโลกออนไลน์ ถ้าเราแบ่งปันสิ่งดีๆ แชร์สิ่งดีๆออกไปในโลกออนไลน์ ให้กับคนที่เรารักดู เขาก็จะได้รับพลังงานนั้นเมื่อเขามาเจอคลิปใช่ไหม เอาละทุกคน วันนี้แอปเปิลจะมาบอกเรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญคืออะไร ถ้าเพื่อนๆรู้เรื่องนี้นะ พลังทั้งหมดอยู่ในตัวเรา ทุกคน ทุกคนเลย <laughs> สิ่งนั้นคือ เราคือเจ้าชีวิตของเรา เมื่อเรามีอิสระ แล้วก็มีเวลาเป็นของตัวเอง ต่อมา เราคือหมอรักษาเยียวยาร่างกายของเรานะทุกคนต้องรู้เรื่องนี้นะ กินอะไรแล้วดี นั่นก็คือการเลือกที่จะหาอาหารมาให้ตัวเรากินเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นใช่ไหมจิตใจวันนี้เป็นยังไงเหนื่อยไหมล้าไหมถ้าเหนื่อยล้าก็เยียวยาจิตใจพาตัวเองไปในที่ที่เป็นธรรมชาติ ในที่ที่เงียบสงบชาร์จแบตให้กับหัวใจ และต่อมา เราคือครูทุกคน เราคือครูให้กับชีวิตเรา เจอข้อผิดพลาดแล้วแก้ไข แก้ไขทำให้ดีขึ้น นั่นแหละ ตัวเรานี่แหละคือครูทุกคน เป็นครูให้กับตัวเอง ประสบการณ์ต่างๆ ที่เราพบเจอ มันดีทุกคน ตอนนี้ใครที่เข้าถึงพลังงานนี้นะทุกคนโลกใหม่ก็คือโลกออนไลน์นะ อีกอันนึงที่ Apple เนี่ยจะบอก เราจะมีทั้งหมดได้เนี่ย เราต้องมีพื้นที่ทำกินทุกคน พื้นที่ทำกินในอดีตเนี่ยจะหมายถึงว่าเป็นที่ดินอย่างเดียวใช่ไหมต้องมีที่ดิน มีห้องครัวเราถึงจะมีที่ดินทำกิน แต่ตอนนี้พื้นที่ทำกินใน ออนไลน์ เอาเลยจับจองเลย ใครถนัดพื้นที่ไหนจับจองเลยทุกคน เรื่องนี้ Apple ไม่รู้ว่ามีใครเคยบอกเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆ เคยได้ยินที่ไหนไหมนะคะ แต่เพจของ Apple นะ Apple อยากจะมาแบ่งปันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ฟรีทุกคน เราไม่ต้องไปเสียเงินกับความรู้นะยุคนี้นะทุกคนในมุมมองของ Apple เนาะเราชอบเรื่องไหนเราจูนตัวเองไปหาคลื่นนั้นเราก็จะอยู่ในพลังงานนั้นเลย แล้วเพื่อนๆจะมีชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็รวยขึ้นเหมือนกัน <laughs> บ๊ายบาย